機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
ไม่เชิงอ่ะ
ไม่เชิงไง
ไม่ขนาดนั้น
ส่วนตัวว่ายังว่าจิมการ์ดยังดีกว่านะส่วนตัวนะ
ถ้าจะหลอยกิ้งก่าดีกว่าแต่ถ้าจะบวกเขาไอ้ดูทหารดีกว่า
จิ้มกัดกระสุนเยอะกว่าไงแต่จิ้มกัดระยะมันได้กว่า มันข้อต่างกันนั่นแหละ เรา
แถมจิมการ์ดไม่มีปืนที่ตันเร็วกว่าด้วย
มากอยู่ขาด
ปืนวอลแค่มาตันเร็ว
ไอเรามีหัวหอกคนหนึ่ง
ชมรมคนไอคิวสูงกว่าเปิดฮาเดสดี
แต่ดูทหารเปิดไม่ได้ไง
หัวขาดเลยหัวขาดมาช่วยไม่ได้หัวขาด
โดนตัด
โอ้อ้อมซ้ายกันหมดเลย
ก็แง่ดิ ไอ้หัวเขาก็เล่นไงอย่างเงี้ย
แซ็กสไนเปอร์
อ่ะโอ้ย
โอ้ยมองไม่เห็น
ก็แทงเดียวล้มไปเลยพี่
พีไม่ลบไป ซ้ำที
ซ้ำแล้ว
เฮ้ยเดโมเดโมเดโม
อ่า
ไม่อยากไปข่าวเดี๋ยวนี้
เนโม่ด้วยโห
ไอ้กดเลย
ไปสอดไปยุแต่งพาเลยใช่ไหม
ควัน
จะขาดมาไหม
เฮ้ย
เอาพี่แกลอย
เฮ้ยไม่ใช่วาร์ปเว้ยเมื่อกี้วาร์ป
เฮ้ยพี่แกเขาไปตีไพ่เหรอ
แย่วะ
ยังไงเขานักบินก็เป็นนิวไทยอยู่แล้วนี่เพลไรเดอร์ไม่แปลก
ไปพี่เล่นในโม่กันดีกว่าวะ
นั่นแหละ
มาร์คซ้ำหน่อยนะ
สกัดอยู่
มา
เมลีแพ้มันเหรอ
ใช่เมลีเวล3พี่
ผมว่าโดนต่อยหน้าคว่ำเลย
เมลีเพลเดอร์แค่เวล2เอง
โดนแล้ววะ
ตายแล้วเว้ยแย่งเดี๋ยวจีไลน์จีไลน์ทอง
เนโมไปแล้วอักไม่ใช่กาบอดี้อัลฟา
แทงไม่โดนด้วย
หลัง
โอเคไปละ อัลฟายังอยู่หลังอยู่ เคาน์เตอร์ไปแล้ว
หลังเข้ามีหลังเข้าตัวนึง
เพลไรเดอร์
แหมหลอยจังเลยฮะจีไลน์หมด ขาแม่งเลย ด้วย โอ้พี่ไม่ใช่ปืนตันใช่ป่ะ
แหมใช้บีมันแม่นกว่าประเด็น
เปิดประเด็นละของตายแล้ว
เขาเกิดมากับบี
โอ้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 หาแล้วกูนักหนาเนี่ย
หลังระวังหลัง
โอ้แตก
แหม
ไปแล้วนะ
ยิงโล่ดีจริงๆเฮีย ยิงโดนเข้าโล่ไปเลยว่ะ
อุ้ย
ว้าวโอ้
อะไรมึงวะ
ที่เราขึ้นมา
ตั้งป้อมยิงเลยเรียบร้อย
อ๋อ reload reload เจอ
โอเค พี่แทนกดตัวใครวะเนี่ย
แจ็คหนึ่ง sniper ดิ
ปืนมันไม่น่ากลัวพี่ยิงแบบรัวๆเหมือนไอ้แจ็คเปอร์ฟ้า
ร้อย
ก็ไม่ไหวอ่ะปืนแม่งแม่นเกินไอ้เวนนี่
เดี๋ยวเคลียร์ให้ก็ได้มา
วิ่งนั่งคาไง
สองเครื่องอยู่ตรงนี้
เอาละเฮ้ยหมดละโอ้ย
ล้อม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 
อืม ล้มละสุดละ
เอาเลย
อืม อืม
หลังไอ้ช็อตไม่ดูแผนที่เลยนั่นไงว่าแล้ว
เคพี่เค
โอ
โอ้ยควันเกลียดควันเหลือเกิน
้
อ๋อ
เกลียดควันด่านนี้ว่ะ
ยิงมัน
ตัว
มึงคิดว่ามึงยิงชนะกู อ้อมเลยพี่อ้อมได้เลย ยิงช้ากว่ายูซีนะพี่
อืมอืมเฮ้ยหมดหมึกหมด
ไม่โดนอีกแล้ว แม่งทีเหี้ย
ตายยังโอ้ตายแล้ว
โอ้ยติดโล่เกือบ
มึงเข้าใจดีกว่าพวกกูเปล่าฮะ
อืม
ยิงรัวๆไปเด็
ไลท์อาร์มเหรอ
ดีแล้วที่ฝ่ายนั้นเป็นแค่ Light Arm อะ
เอาทูไลท์กับบอสอะเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า
Light Arm ทองเลยนะโอ้โหยิงขามันเลยขาหักโคตรง่าย
โอ้ย
เพิ่งเห็นมันเนี่ยแหละ
กลับมาดักหลังกันละกันก่อนแต่อยู่ใกล้กันมากอะ
ไม่มีไม่มีคนเหลืองไม่มีเหลืองจะฆ่าไง ด่านเนี้ย
มันมี Zack Sniper อยู่หุ่นเหลืองไง
ไม่ฝั่งเราพี่ฝั่งเรา
มาแล้ว
อ๋อฝั่งเรา
เลย
โอ้คิดว่ากูไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์คิดว่ากูไม่เห็นเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ไล
อย่ามาโล
ไลอาตกงานอ่ะ
อืม โอ้ยเจ็ดเชหักไหมน่ะ
กลับไป
หักไหมน่ะไอ้ไลท์อาร์มเมื่อกี้เนี่ย
เออไอ้คอหักนี่ จะหลอยกูมึงคว้ยนักหนาฮะ
โอ
เฉียดนิดเดียว
ไม่ได้แดกหน่อยกูไอ้โยกอัดแม่งเลยเหี้ย
บูทหมดให้ตายดิ
มาละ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 เพลเดอร์ไม่ใช่ ปืนเรียบร้อยเฮ้ย
เฮ้ยโดนอยู่
อืมถามอีกที
ขอโทษ
อย่าไปทำเมลีกับมันวิว3นะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้น่าจุลายอ่ะ
ไม่เมื่อกี้จะเข้าไปฟันแล้วโดนยิงก่อน
เคาน์เตอร์กับบัดดี้กำลังเก็บไอ้แซกวันอยู่อ่ะ
ก็ใช่ไง อย่าไปท้าดากับมันเลยยิงเอาดีกว่าเกือบตายเนี่ย โดนไป 4,000
โอ้ย
เอาแย่ละ
รีบเรียนรู้เรื่อง Priority Melee ได้แล้ว ถอยออกมาถอยออกมา ไปตั้งป้อมยิง
โอเค
sniper อ่ะจะตายอยู่แล้วน่ะ
ยิงไปเถิดโง่มึงอ่ะ โอ้ย โมติดกันอีกแล้วกันเหรอ ออกห่างกันเลย
อ๋อแย่ละ
เล่นเพลเดอร์อยู่ห่างกันเลย
ตายเนโม
อะไร
หลบไปหลบไปหลบไป
ไอ้เหี้ย
หลบไปหลบไป
ไปเพลไรเดอร์ดั้งเดิมมันเป็นสายลูด เดี๋ยวลูดโดนกันเอง
เก็บโตก๊อกมัน จะทันไหนเอง
ติดเพื่อน
ระวัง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  ไวไรสัตว์
เคาน์เตอร์เรียบร้อยดับเรียบร้อย
เป็นแค่ถึงใต้น้ำ
เหลือจีไลตัวเดียวจีไลตัวเดียว อ้อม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 จีไลตัวเดียว
มาเล็งผมเนี่ยเรียบร้อยลงแตกละ
เปิดระบบกันเลยเวลาถึงแล้ว
15 วิ
อุ้ย แทงแรงจังวะ
ก็มันมีไอ้แท็กเกิลนะพี่
ตั้งป้อมยิงเรียบร้อย ตั้งป้อมยิงกันตาย
เวลาผม
แซ็กหนึ่งวันนี้แซ็กหนึ่งวันนี้ทำกูไว้เยอะนะมึงเนี่ย อุ้ยอุ้ยเวน
ย่า
โอ้ย
จีไลจีไลจีไลตายยัง
ยังแต่แซกหนึ่งอะล่วงไปแล้ว
ไอ้จีไลแม่งตุ๋ยหลังบ่อยวะ
ก็ใช่พี่มันเออ่ะ เรียบร้อย
อ๋อได้ละ
เอาไปตัดคลิปลงได้เลยไหมพี่ไอ้อันเนี้ย
ตัดดิ แหมนี่มันรวมพลังเพลไรเดอร์ทั้งที
อ๋อ
อ่ะ
ขอสักโอ้ยติด
โอ้ยไม่ถึงตาย
ตาย
โอ้แต้มนำเลย
ของดี
ของดีของดี
ว้าว
ไอ้บาสบูแหลกอ่ะ
ก็แน่นอนพี่ผมไม่ได้เล่นแบบไอ้ช็อตนะ
โอ้ผมพาตรงนี้แหละว่าแบบศัตรูอยู่ข้างๆไม่เห็นได้ยังไงวะ จนเขา
มันไม่ดูแมปอะ
แผนที่ไม่ดูเลย จะให้มันทำระบบระบบร้องหรือไงศัตรูเข้ามาร้อง
จะมีแสนหนึ่งไปยิงใครไว้
<laughs>